ประเทศจีนครั้งนี้เนี่ยซื้ออะไรไปฝากครอบครัวบ้าง อันนี้นะคะก็คือพี่อี้จะซื้อทุกครั้งที่แบบมาที่ประเทศจีน ซุปเห็ดนะคะ ที่มันจะมากับซอสต่างๆนะคะ แล้วก็กับเส้นคือความจริงก็เหมือนมาม่านี่แหละแต่คือมันจะเป็นมาม่าที่แบบอัปเกรดขึ้นมาอีกนะคะ จะเป็นมาม่าที่แบบมีเครื่องมีซอสแล้วก็จะเป็นถุงใหญ่แบบทำได้เป็นหม้อใหญ่เลยอันนี้ก็จะซื้อฝากครอบครัวตลอดนะคะอร่อยมาก เส้นแบบหยิกหยักหยิกหยักอย่างเงี้ยค่ะ คือกินขึ้นมามันจะหนุบหนับหนุบหนับมากแล้วมันจะแบบโดนใจมากคือพี่ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีขายหรือเปล่านะ ถ้ามีขายก็คงจะแพง ก็เลยทุกครั้งที่มาจีนนะคะ จะซื้อเยอะมากรอบนี้ซื้อไปเลย4แพ็คหนักๆต่อมานะคะจะเป็นล่าเถียวค่ะ มันไม่ได้ใส่สารที่แบบทำให้ร่างกายมันแย่กับการกินอันนี้ ซึ่งปกติแล้วมันก็จะ unhealthy อยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้แบบ healthy ขึ้นมานิดนึง อีกเส้นหนึ่งที่พี่ชอบซื้อนะคะ จะเป็นเส้นเตาเฉาเมียนนะคะ มันจะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เส้นแบบเล็กๆเล็กๆแบบนี้ มันจะคล้ายๆกับเส้นสามเหลี่ยมนะคะ มันจะเป็นเวลาที่เรากินนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่ามีคนแบบหั่นเส้นแบบหยาบๆ แล้วมันจะหนึบหนับ แล้วมันจะแบบกินแบบพอคำ อร่อยมาก ต้องลองชิมดู